โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ก็อยู่ผมก้าวอีกเช่นเคย ฮ่านานๆที หลังจากปีใหม่ไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงคลิปยาวเลยสักคลิปเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปสั้น ซึ่งคลิปสั้นน้อยมาก เพราะว่าช่วงนั้นงานผมค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็น่าจะกลับมาแล้วไหม ก็ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม มันชื่อว่าอะไรนะ ลืมชื่อ งั้นผมขึ้นชื่อให้ตรงนี้ ที่ผมมาเล่นเกมนี้ในวันนี้เพราะว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกม Minecraft มันน่าจะซ้ำซากไปนะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเกมนี้บ้างนะ ซึ่งผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เป็นเทม โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า มันก็จะคล้ายๆเหมือนเกมอะไรนะ จำไม่ได้ โอเค ผมก็รอ มาแล้วล่ะ ช่างมันเถอะ ที่ทุกคนเห็นมันมีสติ๊กเกอร์นั่นคือเขาส่งกันนะ ว้าว มันมีคำบรรยายอยู่นะ อยู่ด้านล่าง มาเตรียมพร้อม คือไป โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แย่ละ <laughs> แย่ละ ไม่เป็นไร เราเพิ่งจะมาเล่น เฮ้ย ด่านนี้ผมเพิ่งเคยเล่นนะ เฮ้ย ตก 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 ปึ๊บ เออ นี่ มาแล้ว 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ ไป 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 โดนอะไรวะ อะไรเอ่ย แมว อุ๊ย นี่นะ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็น ไม่นะ ไม่เป็นไร ผมต้องพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะ ปึ๊บ กระโดดขึ้นไป อะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย สีแดงนั่นแปลว่ามันจะเกิด เทพไทยนะครับผม แล้วทีนี้ผมจะ อ๋อ นี่ไง ปึ๊บ อึ๊บ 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 ตาย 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 ไปดิครับ โอ้โห มุมนี้โคตรเท่ เฮ้ย มาแล้วว่ะ เฮ้ โอ้โห เข้ารอบโบนัสที่13เลยเหรอวะ แม่ แย่แล้ว มาแคส แหลก แหลก แคสเกมใหม่ก็อย่างนี้แหละฮะ ท่านี้เหรอ นี่ อ๋อ ผมลืมบอกนะครับ ช่องปีเตอร์เชลนะครับผม ผมชอบเชลเพราะเชลมันน่ารักดี ผมเป็นผู้ชายนะ เป็นไงล่ะ ผมผ่านซะด้วย เข้ารอบแล้วครับผม ป่ะ ไปด่านต่อไปกัน ในเกมนี้มันจะ แบ่งเป็น3ด่านนะฮะ 1 2 แล้วก็สุดท้าย โอ้ สถิติแรกผมได้ดีว่ะ โอ้ ไล่ล่าเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมครั้งนี้ผมไม่เคยเล่นมันเลย สามารถอ่านคำบรรยายได้ที่ด้านล่างนะครับผม มา หลบแสง ต้องหลบแสงนะครับผม เพราะว่า ห้ามให้เขาจับได้ว่าเรา โอ้ ปึ๊บ โอเค บางเลยอะ โอ้ โอ้ แย่ละ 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 แย่แล้ว อย่านะ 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 กดรัวๆเลย เกือบแล้ว เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ไปก่อนละ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไปนะ อื้อหือ ตกอันดับเลยวะ เออ โอ้โอ้ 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 โอ้ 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 ใช่แล้ว มีตบ โอ้ย ตบอะไรนักหนาเนี่ย มาแล้ววะ มาแล้ววะ เอาอีกแล้ววะ มันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ยแล้วเนาะ โอ้ย เอาอีกแล้ว เฮ้ย ล็อกเป้าผิด ล็อกเป้าผิดชีวิตเปลี่ยน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เดียวอะ เดียวผมจะเข้ารอบแล้วนะ นี่ ร้อย เอาจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งเกมนี้อะไรมากหรอกนะ โอ้โห แต่พอเราเล่นเสร็จแล้วมันก็จะมี วงแหวนแล้วก็อะไรสักอย่าง ซึ่ง ไอ้ที่มันบอกให้กดเนี่ยผมจะไม่กด โอเคแล้วตอนนี้ผมก็ได้เหรียญมาแล้วผมก็ได้ อะไรสักอย่างมา ผมไปดูหน่อยอันนี้มันคืออะไรเอ่ย โอ้อีเวนต์ฤดูหนาวงั้นเหรอ อีเวนต์ฤดูหนาว มีภารกิจ เล่นหมดแล้วนะ โอเค อือฮึโอ้ ส่วนไอตัวโซนิกก็คือตัวละครนะครับที่ เราสามารถ นี่ผมเพิ่งได้ เจ้าโซนิกทองคำมา ซึ่งผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แล้วก็มีดักเคิลผมได้ดักเคิลมาแล้วนะแต่ผมชอบเทลมากกว่า ได้เวลาอัปเกรดเจ้าเทล กลายเป็นระดับ4นั่นเหรอ ระดับ5เออ เย่ ฮะสล็อตแปลว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมได้ อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนได้คะแนนกัน อุ้ยดีเลยเนี่ย โอเค บอกเลยว่าผม โคตรที่จะ ชอบเชลมากเลย ส่วนอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร แสงในระหว่างวิ่งผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร ส่วนนี้ก็ท่าทาง อันนี้ดีไหม อันนี้ก็ มันก็ดูเรียบไปหน่อย โอ้ อันนี้เหมือนตอนล้มเหลวอะไรสักอย่าง โคตรรั่ว โอ้อันนี้ตบมือ อันนี้ก็เหมือนอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย ฮะ ต่อยเนี่ยนะ อันแรกก็อันนี้ อันนี้คือ ขอเพิ่มอีกได้ไหม ทำไมเพิ่มไม่ได้วะ ทำไมอายเพิ่มไม่ได้ ชอบมากเลย แล้วก็ เทลเหมือนเทล นี้ใหม่ โอเคผมต้องการอะไรสักอย่าง มาดู โอเคเราได้ท่าทางมันมาแล้ว <laughs> โอ้ ผมขอใช้เจ้าปีใหม่นี้แล้วกัน สวัสดีปีใหม่ฮะ ถึงแม้มันจะเลยมาหลายวันแล้วก็ตามอ๋อใช่แล้ววันที่ผมอัดนี่มันเป็นวันเด็กด้วยนะ มาเราไปลองดูอีกสักตากันแล้วกัน ผมไลฟ์ไม่เป็นเรียกอย่าโทษผมเลยนะผมไลฟ์ไม่เป็น อันแบบนี้อะไรดีนะ มาแล้ว นี่นะฮะเราสามารถแบบ เปลี่ยนไปได้แบบนี้ แล้วข้าพเจ้าเป็นยังไง อ้าว อ้าว นี่ เราสามารถส่งไปอย่างนี้เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวต้องไปต่อเข้าไปให้ อะไรเนี่ย โอ้ ระวังสปริงหลอก มันจะมีสปริงหลอกให้เราทำลายกำแพงนะฮะไป ไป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 เฮ้ยตอนนี้เหมือนเราจะนำอ่ะ เราจะนำอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ ฮึบ เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ตรงนี้ เฮ้ยถูกซะด้วย อึ๊บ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  ถูกไหมเออถูกถูกถูก อือ เรียบร้อย ไปดีครับไปไปโอ้โหฉากนี้โคตรเท่ อืม อึ๊บ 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 ไปดิเออโดนอะไรวะ อึ๊บ ไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว เออตรงกลางไม่ใช่ ใช่ มาแล้ว เมื่อกี้เสียงหมานะ ฮึบ อืออือไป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  ไปอย่างนั้น โย่เฮ้ย คราวนี้ได้ที่3เลยว่ะ คราวนี้ได้ที่3เลยว่ะ จังหว ท่านี้ ผมก็ยังหยุดขำท่านี้ไม่ได้ ผมคิดว่า จบรอบซะแล้วอ่ะ นี่นะ ในครั้งนี้นะผมก็ได้ที่3มาโดยปริยายนะ หรือเปล่าวะ ใช่ที่ นั่นแหละ ฮะ ที่หนึ่งเลยวะ <laughs> เดี๋ยวไม่สังเกตว่าเมื่อกี้ได้ที่หนึ่ง นี่นะ ก็ยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะ โอ้ เจ้านี้กันเหรอ ตัวนี้นะ ผมคิดว่า เท่าที่ผมคิดมาก็คิดว่าน่าจะ ทำยังไงก็ได้ให้เราพุ่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะโดนแดก ไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้ โดนรับประทานนะครับผม เฮ้ย ป๊าบ เดี๋ยวทำไมมันเหลือ8คนวะ ไม่เอานะ โดน เฮ้ย เฮ้ยมีคนเข้าเส้นชัยด้วยเหรอวะ อะไรมันจะเร็วปานนั้น ปึ๊บ ไม่นะอย่านะอย่าพึ่ง ความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ ไม่นะ อย่าพึ่งนะ ตกรอบแล้วล่ะ อ้าวเขาเข้ารอบพอดีเหรอวะ <laughs> เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้า เฮ้ยงงเลย สรุปผมเข้ารอบหรือว่าตกรอบวะเนี่ย อ้าวเข้ารอบเฉยวะ อ๋อ โอเคเข้าใจละ เฮ้ย ดีนะครั้งนี้มาถึงรอบสุดท้ายได้ โอ้โหตอนแรกได้ตั้งดีเลย ทำไม ขอด่านที่ผมคุ้นเคยเถอะนะ ภาวนาสาธุสาธุสาธุ99 <laughs> เฮ้ยช้าจังวะ โคตรนานเลยวะ อะไรวะเนี่ย ไปนะ เออ มันตกใจ ปุ๊บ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 เออเฮ้ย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 อย่า เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย คือผมพยายามที่จะแอบ ไปเอาแล้ว ขึ้นมาทำไมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 เกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เฮ้ยลงหน่อยลงหน่อย ไม่มีอะไรนะครับไม่มี เดี๋ยวต่อ ไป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 เฮ้ยอย่าเพิ่งได้ที่สี่เลยวะอย่าเพิ่งได้ที่สี่ เฮ้ยอุตส่าห์ไอ้นี่อยู่แล้ว เหลือ30 วินาทีนะครับ อย่าละ ได้ที่สี่แน่เลย เว้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ไม่เอาอย่างนี้ดี ระเบิดไม่เอา เรียบร้อย แพ้แน่เลย แพ้แน่แน่เลย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เกิดอันดับ1 ถึง 3เลย โอเค ผมได้อันดับ5นะ คือว่าในรอบก่อนผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่ารอบแรกนะ พอดีมันน่าจะตื่นนะว้าวผมได้ยศแล้ว1ยศแล้วเย้ได้10แล้ว อี ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ สำหรับคนที่ สามารถดูจนถึงตอนที่ผมเล่นจบได้นะ ก็ มันคงถึงเวลาแล้วล่ะที่ ผมต้องปิดคลิปแล้วนะ ก็ ถ้าเกิดใครมีน้ำใจหรือว่าใครชอบคลิปของผมเนี่ยก็ สามารถ ติดตามได้ที่ Facebook ของผมก็ได้หรือว่า ใน TikTok ผมก็ได้แต่ TikTok ผมไม่ค่อยลงนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ นะครับผมก็สวัสดีครับผม